วิดีโอนี้ครับเป็นวิดีโอสอนเรื่องการ Publish ชิ้นงาน iOS นะครับ เราต้องทำการเตรียมเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับนั่นก็คือเครื่อง Mac นะครับถึงจะทำการ Publish ชิ้นงาน iOS ได้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเตรียมชิ้นงานที่เป็นไฟล์ Flash แล้วนะครับ ให้เราทำการเลือกที่ Setting Target นะครับ ให้เราทำการตั้งค่าแอปพลิเคชันของเรานะครับ ว่าเราต้องการให้แอปพลิเคชันของเราออกมาเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนออกมาใน device ไหนนะครับ เลือกแบบ Full Screen แล้วก็เป็น iPhone และ iPad ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดเลือกที่ App ID นะครับ ให้เราทำการเลือก New App ID นะครับ และให้ทำการตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อแอปพลิเคชันของเรานะครับ ด้านล่างด้วยนะครับ ชื่อด้านล่างจะทำการ Copy ไว้นะครับ แล้วกดที่ Submit นะครับ จากนั้นนะครับให้นำชื่อที่เรา Copy เอาไว้นะครับ ไปใส่ไว้ใน App ID นะครับ ให้ทำการเลือก Provisioning นะครับ แล้วก็เลือก New Profile นะครับทำการตั้งชื่อแอปพลิเคชันนะครับ และกด Submit นะครับ หลังจากที่เราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเลือกที่ Distribution นะครับ เลือก New Profile นะครับ เลือกไปที่ ให้ทำการตั้งชื่อก่อนนะครับ หลังจากที่เราเลือก Add Host แล้วนะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อนะครับให้ทำการกด Submit นะครับ แล้วก็เลือก Development นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดแฟลชมานะครับ จากนั้นนะครับให้เลือก Distribution อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแฟลชอีกครั้งนะครับ แล้วทำการดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็เราก็จะคลิกดูนะครับว่ามีไฟล์ทั้งสองเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ เราจะพบว่ามีไฟล์ทั้งสองขึ้นมานะครับ กลับไปหน้า Keychain Access นะครับ คลิก Login Certificate นะครับผมจะทำการลบไฟล์เก่าออกก่อนนะครับ และทำการดับเบิลคลิกนะครับ ไฟล์ใหม่ทั้งสองไฟล์เข้ามานะครับ เราจะมาดูว่าไฟล์ใหม่จะปรากฏเข้ามาในนี้หรือเปล่านะครับ เมื่อเราเจอไฟล์แล้วนะครับ ให้เราคลิกลูกศรที่หน้าไฟล์นะครับ คลิกขวานะครับให้เลือก Export นะครับ จากนั้นให้ทำการเซฟไฟล์ลงไปนะครับ ใส่รหัสนะครับ ตอนนี้เราจะมาดู Certificate ของเรานะครับ เราเลือก Certificate ของเรานะครับ ใส่รหัส และให้เราทำการกด Publish นะครับ เลือก Provisioning Profile นะครับ เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ทำการกด Open นะครับ แล้วกด Publish นะครับ แล้วรอจนกว่าจะเสร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับกดโอเค แล้วก็กดโอเคออกไปนะครับ นี้เราจะมาทำการเปิดแอปดูนะครับว่าจะมีไฟล์ .ipa หรือเปล่านะครับ เปิดแอปมาลาก .ipa เข้ามาในแอปเครื่องเรานะครับ ก็จะปรากฏ กดแอป .ipa ขึ้นนะครับ ในการ Publish ชิ้นงาน ios ก็มีเพียงเท่านี้ครับ